วัดไม้สักตึงหลัง ใผมาก็ต้องว้าว แถมสง่างามแล้วก็ทรงคุณค่า ตี้นี่ก็คือวัดพันเตา วัดเก่าแก่ตี้มีอายุกว่า 200 ปี๋ แต่เดิมคนเมืองเปิ้นฮ้องกั๋นว่าวัดปันเต้า ตี้แปลว่าพันเท่า เพราะเจื้อกั๋นว่าทำบุญตี้นี่จะได้บุญกลับไปพันเท่าเลย ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือพระวิหารหอคำหลวง ตี้สร้างมาจากไม้สักทองตึงหลัง เป๋นสถาปัตยกรรมแบบเชียงแสน ตังหลังเปิ้นมีเจดีย์ทรงระฆัง สีทองอร่ามตั้งตระหง่านอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม สวยงามแบบตระการต๋าเลยเจ้า และถ้าได้มาช่วงวันพระใหญ่หรือวันลอยกระทง เปิ้นจะมีพิธีผางประทีปจุดเทียนนับพันดวง ทั้งวัดจะสว่างไสวละมุนใจ๋แบบบอกบ่ถูก เป๋นอะหยังตี้ว้าวขนาด แถมประตู๋วัดยังแกะสลักเป๋นรูปนกยูง ซึ่งเป๋นสัญลักษณ์ของเจ้านายฝ่ายเหนือ บอกเลยว่าทุกดีเทลเต็มไปด้วยเรื่องเล่า แล้วก็พลังศรัทธา ใผมีแพลนมาเจียงใหม่ ก่ำลังเซาะหาวัดตี้สง่างาม สามารถถ่ายคอนเทนต์เหมาะๆ ได้ ห้ามลืมมาแวะไหว้วัดพันเตา ตี้ถนนปกเกล้า ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เติมความสงบหื้อใจ๋ เสริมบุญครึ่งปี๋หลัง เสริมสิริมงคลหื้อชีวิตปังๆ ไปแหมขั้น
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า